สวัสดีค่ะ ไมค์นะคะ นักศึกษาแพทย์แผนไทยค่ะ มาเรียนรู้ดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรไทยกันต่อใน อี พี ที่หกนะคะ เราก็ได้ทราบถึงความหมายของต้อแล้วก็ชนิดของต้อต่างๆแล้วนะคะ ตั้งแต่ชนิดที่หนึ่งถึงชนิดที่สิบหกเนาะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงต้อนะคะ ชนิดที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ดนะคะ ต้อชนิดที่สิบเจ็ดก็คือต้อมะเกลือ ลักษณะจะเป็นต้อที่ทำให้ลูกตาดำเป็นจุดดังผิวมะกรูด เกิดเพื่อตีโทษนะคะ สิบแปด ต้อไฟ ในลูกตาแดงกล่ำดังผลมะก่ำ ปวดเคืองมาก เป็นเอกโทษเกิดเพื่อนอนมาก ชนิดที่สิบเก้า ต้อหูดนะคะ ลูกตาดำเป็นจุดขาวแข็งดุจกระดูก และพองออกมาเกิดเพื่อโลหิตและลม ชนิดที่ยี่สิบนะคะ ต้อสีผึ้ง เป็นขาวๆอยู่รอบๆตาดำ รักษาหายาก ชนิดที่สิบเอ็ดนะคะ ต้อข้าวสาร เป็นจุดแหลมนูนคล้ายเมล็ดข้าวสารอยู่ตรงกลางตาดำ ปวดแสบเคืองในลูกตามากค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นชนิดของต้อจากคัมภีร์อภัยสันตานะคะ ทั้ง ยี่สิบเอ็ด ชนิดนั่นเอง